คุณเคยสังเกตไหม กล่องจดหมายหน้าบ้านร้างหลังนั้น มันมีจดหมายส่งถึงทุกวัน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครเข้าไปเหยียบย่างที่นั่นมานานปี ผมเองก็สงสัยมาตลอด จนวันหนึ่งตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ มันเก่าคร่ำคร่าผุพังตามกาลเวลา แต่กล่องจดหมายกลับดูใหม่ เหมือนเพิ่งมีคนนำจดหมายมาใส่เมื่อเช้านี้เอง ผมเปิดดู มันเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือโบราณ จ่าหน้าซ้ำๆถึงชื่อเดิมของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้น คือเงา เงาในกระจกหน้าต่างบานหนึ่งของบ้านหลังนั้น ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าแสงอาทิตย์จะสาดส่อง หรือพายุจะโหมกระหน่ำ เงาในกระจกบานนั้นก็ไม่เคยหายไป มันเป็นเงาของชายชรา นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก มองออกมายังโลกภายนอก รอคอยอะไรบางอย่างอยู่เสมอ หรือบางทีอาจจะรอคอยใครบางคนมาอ่านจดหมายเหล่านั้น จดหมายที่อาจจะปลดปล่อยเขาจากพันธนาการนี้ก็ได้ ใครจะรู้ว่าความทรงจำที่ถูกทิ้งไว้อาจจะแข็งแกร่งกว่าความตายเสียอีก และบางทีเงาที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่แค่เงา แต่อาจเป็นประตูที่เปิดไปสู่เรื่องราวที่เราไม่เคยรู้